อยู่กับผู้ป่วยหรือเปล่าคะ มีผู้ป่วยกี่รายคะ พูดได้ปกติหรือไม่คะ ปากเบี้ยวแขนขาอ่อนแรงไหมคะ ปวดต้นคอปวดหลังเนื่องจากอุบัติเหตุหรือไม่คะ ลุกได้หรือไม่คะ มีอาการอะไรไหมคะ อยู่แถวไหนคะ ตอนนี้สั่งรถออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวถือสายรอสักครู่จะมีเจ้าหน้าที่ประสานงานต่อค่ะ สวัสดีอ่า พี่คะพิมพ์โอนเคสไปแล้วนะคะ โดนงูกัดขาสั่ง บี แอลเอส
พันให้เห็นตัวด้วย
ไปแล้วค่ะ เลข
เป็นผู้ป่วย
ดับเบิลยู สามสิบเอ็ดค่ะ
ฮัลโหลค่ะศูนย์รถ บี แอล เอส ค่ะ ค่ะศูนย์คะ ตอนนี้รถออกจากฐานแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะเดี๋ยวช่วยแจ้งให้ญาติผู้ป่วยทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยนะคะให้บีบเลือดออกจากแผลให้มากที่สุดนะคะเตือนไม่ให้ใช้ปากนะคะแล้วก็กดแผลด้วยผ้าสะอาดเพื่อห้ามเลือดค่ะ ล้างแผลให้สะอาดด้วยน้ำเปล่านะคะให้ผู้ป่วยอยู่นิ่งๆค่ะเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุดนะคะ
ได้ค่ะ ญาติคะตอนนี้ให้บีบเลือดออกจากแผลก่อนนะคะ ค่ะ อย่าใช้ปากอุดแผลนะคะ ให้กดแผลด้วยผ้าสะอาดเพื่อห้ามเลือด แล้วก็ล้างให้สะอาดด้วยน้ำเปล่านะคะ ค่ะ พยายามอยู่นิ่งๆอย่าเพิ่งเคลื่อนไหวนะคะ ค่ะ รถกำลังไปค่ะ
ครับ ตอนนี้รถมาถึงผู้ป่วยแล้วนะครับนำตัวผู้ป่วยแล้วครับ เอ่อพบแผลที่ถูกกัดนะครับ เป็น เป็นรอยฟันนะครับ น่าจะไม่ใช่งูพิษนะครับ ทำการรัดเหนือและใต้บาดแผลเพื่อล็อกอวัยวะให้อยู่นิ่งเรียบร้อยครับ ได้งูตัวกลางมาด้วยครับ ข้อเขาฉีกตาย เดี๋ยวเอาไปให้หมอวินิจฉัยครับ จะได้มั่นใจว่าไม่ไม่ใช่งูที่มีพิษจริงครับ
รับทราบค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ผู้ป่วยมีสติดีนะคะ พูดคุยได้ค่ะ มีอาการปวดเล็กน้อยนะคะ ได้ให้ยาระงับอาการปวดไปแล้วค่ะ และได้ทำการคัดแยกระดับความฉุกเฉินและบันทึกอาการเพิ่มเติมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวไปส่งโรงพยาบาลปลายทางเป็น เอ็น ที่กรุงเทพนะคะ
รับทราบค่ะ เป็นโรงพยาบาล เอ็น พี นะคะกำลังลงกำลังไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ
พี่ครับผมเห็นงานแล้วครับ
โอเคค่ะ
ไม่ทราบว่าตอนนี้รถกู้ชีพถึงไหนแล้วครับอาการผู้ป่วยเป็นยังไงบ้าง
อ๋ออีกประมาณห้านาทีถึงครับ ตอนนี้ผู้ป่วยมีสติดีครับ อาการปวดลดลงแล้วครับ หลังจากให้ยาไปครับ
อ๋อโอเค
ได้ซากงูมาด้วยครับ เดี๋ยวผมเอาไปให้ดูด้วยครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ ตอนนี้ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ ศูนย์คะส่งผู้ป่วยถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ
แจ้งเหตุม สี่สิบ แจ้งเหตุม สี่สิบ อุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มพบผู้ป่วยสองคนหนึ่งคนหมดสติอีกคนบาดแผลถลอกเปลี่ยน
ขอทราบสถานที่ด้วยค่ะ
กรมสุขภาพจิตขณะนี้รถมูลนิธิกำลังจะไปถึงขอรถพยาบาลระดับสูงเปลี่ยน
รับทราบค่ะ รถกำลังออกไปค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีเคสผู้ป่วยสีแดงหนึ่งเคสนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวกำลังโอนไปนะคะ
ค่ะ โอนมาได้เลยค่ะ
ค่ะนี่ค่ะ
เคสแดงเดี๋ยวจะขอกดเรียกผอปค่ะ
พอปพูดค่ะ
มีเคส consult พอปค่ะ เอ แอล เอส ออกร่วมกู้ชีพ ชาย สามสิบ ปี อุบัติเหตุจักรยานยนต์ล้มเอง ผู้บาดเจ็บไม่รู้สึกตัวค่ะ วี หนึ่ง อี หนึ่ง วี หนึ่ง เอ็ม สี่ มีบาดแผลฉีกขาดบริเวณขาขวาเลือดออกเป็นจำนวนมาก Vital Sign บี พี แปดสิบ ห้าสิบ Pulse Rate หนึ่งร้อยสามสิบ อาร์ อาร์ สยี่สิบสอง Oxygen Sat เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Room Air Score อี หนึ่ง วี หนึ่ง เอ็ม สี่ ค่ะ
ให้ใส่ Philadelphia collar with spinal board hold ambu bag เปิดเส้นสองเส้น ให้ Ringer lactate load ห้าร้อยมิลลิลิตร ขอดูภาพคนเจ็บหน่อยค่ะ
ครับ
โห บาดแผลที่ขามีเลือดออกมากเลยนะคะเนี่ย เบื้องต้นขอ pressure dressing ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะประสานศัลยแพทย์มาดูพร้อมกันที่ห้องฉุกเฉินให้ค่ะ ถ้า load ครบ ห้าร้อย แล้วให้แจ้ง vital sign อีกครั้งนะคะ เดี๋ยวหมอขอบันทึกคำสั่งแพทย์ลงในแอปก่อนนะคะ On Philadelphia collar bag mask ventilation extremity on spinal board dressing wound circulation Ringer lactate บันทึก ส่งคำสั่งแพทย์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะบันทึกการประเมินการสั่งรถว่าศูนย์สั่งรถได้เหมาะสมนะคะ
อ่าได้รับคำสั่งแพทย์แล้วครับ
ค่ะ ตอนนี้คนเจ็บเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้คนไข้ บี พี ครับ แปดห้าห้าห้าครับ พี อาร์ ร้อยยี่สิบครับ
ค่ะ โอเคค่ะ แจ้งทีมเอ็กซเรย์พร้อม ถ้ามาถึงเอาคนไข้เข้าโซนแดงได้เลยค่ะ
อ่าครับ ตอนนี้คนไข้ก็เริ่มรู้สึกตัวเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ ส่งเข้าโซนแดงเลยนะคะ
ครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปโรงพยาบาลนะครับ อ่า ตอนนี้ถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับ
ค่ะ